วันนี้บิวตี้ก็มีรถนะคะอีโคคาร์มานำเสนออีกแล้วค่ะ เป็นแบรนด์ Mitsubishi นะคะ เจ้าคันนี้นะคะ มาแบบรีโมทนะคะ ทุกคนก็คือว่าไม่ต้องควักออกมานะ กดได้เลย นี่มีกล้องมาข้างหลังด้วยนะทุกคนโอ้ยมีฟังก์ชันอะไรบ้างไปกันก่อนไปดู โอ้โห มีเพลงนะคะบลูทูธเนาะโทรศัพท์วิทยุ FM มีไม่ต้องกลัวหลงและนี่นำทางกันไปเลยเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับบิวตี้นะคะสุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีค่ะ วันนี้บิวตี้ก็มีรถนะคะอีโคคาร์มานำเสนออีกแล้วค่ะ เป็นแบรนด์ Mitsubishi นะคะ นี่เจ้าคันนี้เลย Mitsubishi นะคะ ASTTRAGE นะคะ เครื่อง 1.2 นะคะ GLS ปี 2015 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูโฉมหน้าของเจ้าคันนี้กันบ้างนะคะ เจ้าคันนี้นะคะ ด้านหน้าเป็นกระจังหน้านะคะ ในส่วนของตัวโครเมียมเลยนี่นะคะ พร้อมด้วยโลโก้ Mitsubishi มาให้นะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ แล้วมาดูไฟตัดหมอกนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วก็ออกแบบ ดีไซน์ตรงโครเมียมนะคะ คือไฟเขาสวยมาก คือไฟเขาเด่นมากอะทุกคน เดี๋ยวไปด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านข้างเจอขอบค่ะ เดี๋ยวไปเช็คก่อนเอาว่าเป็นขอบอะไรเนาะทุกคน มากันด้วยขอบ 15 นะคะ แล้วคือดอกยางยังแน่นๆอยู่เลยนะคะ ดอกยางยังเหลือเนาะ กระจกมองข้างค่ะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แต่มีไฟเลี้ยวตรงนี้มาให้เนาะ เจ้าคันนี้นะคะ มาแบบรีโมทนะคะ ทุกคนก็คือว่าไม่ต้องควักออกมานะ กดได้เลย ปิดเนาะเปิด นี่พร้อมกระจกพับให้เรียบร้อยเห็นไหมทุกคน แล้วก็จะมีกันสาดรอบคันนะคะ แล้วมี สัญลักษณ์ของเขานะคะนี่ รอบคันมือเปิดก็เป็นสีเดียวกับตัวรถขอบยางเหมือนกันค่ะขอบยาง15ดอกยางยังเหลือเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ โอ้โห ด้านหลังคือแบบ เสริมคิ้วที่เป็นโครเมียมแบบว่าให้ดูแบบ ดูเด่นๆในยามค่ำคืนใช่ป่ะทุกคน นะคะ แล้วก็มีกล้องข้างหลังด้วยนะนี่มีกล้องมาข้างหลังด้วยนะทุกคนโอ้ยนี่เราเปิดอะไรเปิดเรามาเปิดดู ข้างในกันบ้างเนาะนี่สัมผัสปิ๊บเปิดเลย นะคะอ่ะเปิดเข้าไปดูกันเลยดีกว่าโอ้โห ยางอะไหล่คือแบบใหม่มากๆใหม่มากๆเนาะ โหย คือแบบเป็นอีโก้คาร์ที่เด็ดแล้วก็ผ่อนราคาเบาๆอีกหนึ่งคันเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวรถกันบ้างดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้างเอามาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราลองมาเช็คเม็ดอะกันบ้างดีกว่านะคะว่าจะอยู่คงตัวสวยงามเปล่าแบบมันค่อนข้างแน่นนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่า รถแบบว่าใหม่อ่ะเนาะเห็นปะทุกคนเม็ดอาก็ยังเรียงตัวสวยงามอยู่นะคะเพราะฉะนั้นน่ะมั่นใจได้ว่าจะได้รถ คุณภาพดีจากสุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีแน่เดี๋ยวให้ตากล้องไปฝั่งนู้นค่ะเดี๋ยวบิวจะเข้าไปนั่งในเจ้าคันนี้ มาค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในรถคันนี้แล้วค่ะ Mitsubishi คันนี้แล้วเนาะจะบอกว่าเข้ามาก็ค่อนข้างแบบได้กลิ่นใหม่อ่ะคือแบบ กลิ่นใหม่แบบปะทะมากเนาะอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องรถก่อนดีกว่าเนาะแบบช่วงนี้ร้อนมากแล้วทุกคนร้อนแล้วก็ฝนตกอ่ะมันยิ่งทำให้อบอ้าวเข้าไปใหญ่เลยนะจะบอกให้อ่ะเป็นปุ่มสตาร์ทนะคะนี่ แน่เป็นปุ่มสตาร์ทนะทุกคนเห็นไหม นี่ โอ้โห ปังไม่ไหวนะคะหน้าจอ แบบนี้กันเลยโอ้ย จะบอกว่าพวงมาลัยนะคะเดี๋ยวดูพวงมาลัยก่อนนะพวงมาลัยคันนี้นะคะเป็นแบบ multifunction นะคะสามารถเปลี่ยนเพลงปรับเสียงนู่นนี่นั่นได้ตรงนี้เลยนะคะมาพร้อมแอร์แบ็ก2ลูกนะคะทุกคนก็คือตรงพวงมาลัยนะคะแล้วก็ด้านข้างคนขับนะคะ นะแล้วก็ จะบอกว่า คอนโซลหน้ารถคืออลังการเวอร์เวิร์นมากทุกคนนะ ดู เนาะโอ้โหมีฟังก์ชันอะไรบ้างไปกันก่อนไปดูโอ้โหมีเพลงนะคะบลูทูธเนาะโทรศัพท์วิทยุ FM มีไม่ต้องกลัวหลงและนี่นำทางกันไปเลยเนาะโอ้สุดยอด แอร์ก็เริ่มเย็นแล้วนะนี่เย็นแล้วนะเนี่ยโอ้โห เห็นไหมทุกคน คือแบบ ต้องมาจับมาจองเป็นเจ้าของแล้วแหละเนาะ อ่ะแอร์บ้างไปแอร์กันบ้างนะคะแอร์ก็เป็นแบบออโต้นะคะ แอร์เป็นแบบออโต้แล้วดูเกียร์กันบ้างเกียร์นะคะเกียร์ของเจ้าคันนี้ก็เป็นออโต้นะคะคือขับสบายๆเลยเนาะทุกคนอ่ะ เอาคืนไปเลยค่ะพี่โอ นะคะแล้วก็โอ้โหมีกระจกตรงนี้ด้วยนะ มีกระจกมาสองข้างเลยนะคะ เนาะแล้วก็เบาะนะคะเบาะเป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะมีเป็นเบาะหนังที่ตกแต่งขีบสีแดงเนาะคือแบบโดดเด่นกันไปเลยนะคะข้างหลังก็เบาะหนังนะคะทุกคน โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาอันนั้นลงให้หน่อยค่ะ นั่นแหละปึ้มนะโอ้โหวางแก้วนงแก้วน้ำได้ก็คือแบบว่า คือแบบ ถ้าใครนะคะที่แบบชอบรถอีโคคาร์ราคาเบาๆนะคะ เจ้าคันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ จะบอกว่าราคาก็เบาเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปสรุปราคาหน้ารถกันเลยดีกว่านะคะสำหรับ Mitsubishi นะคะ
ไปเลยค่ะ
ASTTRAGE 1.2 GLS ปี 2015 คันนี้นะคะ เราเปิดราคาขายอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกคน ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะถือว่าราคาเบาๆนะคะ จับต้องได้กันเลยอ่ะในราคา 299,000 บาทนี้เราได้อะไรไปบ้างทุกคนนี่เลย รถนะคะ ถือว่าสภาพขนแมวถือว่าน้อยนิดมากเลยนะทุกคนคือแบบ คือสวยแล้วก็ใหม่แล้วก็ไม่มีแบบว่าร่องรอยแบบว่านู่นนี่นั่นให้เราแบบว่า ติดใจเลยอะไรอย่างเงี้ยคือว่าถือว่าคุ้มนะคะ ทุกคนถือว่าคุ้มอยู่นะคันนี้นะถ้าใครอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ สามารถฝากไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อยากให้ Beauty รีวิวตรงไหนเพิ่มเติมสามารถถามมาได้เลย แล้วก็ถ้าใครสนใจเจ้าคันนี้นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 099-635-9415 นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์นะคะ 099-635-9414 ค่ะ สามารถโทรมาได้ตลอดเวลาเลยเนาะแล้วก็ตอนนี้นะคะสุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีนะคะ เปิดบริการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดเลย ถ้าใครสะดวกวันไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันอาทิตย์เนาะส่วนมาก คน ทำงานชอบหยุดวันอาทิตย์กันเนาะก็สามารถเข้ามาดูรถวันอาทิตย์ได้นะคะ ก็จะมาเจอเซลล์ที่แบบเยอะแยะมากมายมากๆหลายตากันเลยเนาะ แล้วก็วันนี้ก่อนจากกันนะคะบิวตี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเนาะที่ YouTube นะคะ ติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางเลยนะทุกคนตอนนี้พวกเรามีทั้ง IG YouTube กลุ่ม Facebook Line คือแบบได้ทุกช่องทางเลยใครสะดวกช่องทางไหนคือไปช่องทางนั้นได้เลยค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดหัวใจเนาะกดกระดิ่ง กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวสุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ